รถยนต์3คันเพื่อการทดลองอันท้าทาย3แบบ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าการใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำมันดีเซลลงไปในถังน้ำมันจะทำให้รถเสียแต่แค่เชื่อจะไปได้อะไรล่ะ ต้องทำการทดลองจริงๆสิ โรรันฮูปคือกูรูด้านเครื่องยนต์ที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจให้เราในวันนี้
น้ำตาลเนี่ยนะ โอ้ จะดีเหรอครับ ก็เหมือนการใส่สิ่งแปลกปลอมลงไปปะปนนะ มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคในการเดินเครื่องยนต์ไม่ว่ายังไงรถยนต์ก็ต้องใช้เบนซินเท่านั้น
ไม่มีอะไรที่รายการของเราไม่กล้าทำ รถแต่ละคันมีน้ำมัน10 ลิตรคันแรกใส่น้ำตาลทรายลงไป ดูแล้วเหมือนจะทำให้รถเสียซะมากกว่าแล้วมันจะช่วยให้รถแล่นได้จริงเหรอ สตาร์ทเครื่องได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะ แต่จะเป็นยังไงถ้าเราลองให้รถวิ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้น เรานำรถคันนี้ไปแล่นในเลนทดสอบโดยให้วิ่งในระยะทาง1 กิโลเมตร ผลลัพธ์ที่ได้ไม่มีปัญหาเช่นกันและใช้เวลา57 วินาทีเท่านั้น น้ำตาล ประมาณ64 วินาที มาช่วยลุ้นรถคันสุดท้ายกันดีกว่าว่าจะไปรอดหรือไม่ โดยเราจะใส่น้ำมันดีเซลไปผสม1 ช้อนโต๊ะค่ะ สามารถขับเคลื่อนตามระยะทางที่กำหนดได้อย่างไม่มีปัญหา แม้ดีเซลไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับเครื่องยนต์เบนซิน แต่ก็ยังน่าสงสัยว่าทั้งสามสิ่งไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์เบนซินเลยจริงเหรอสมมติฐานของเราถูกต้องหรือเปล่า น้ำตาลทราย ทราย น้ำมันดีเซล หรือต้องใส่มากกว่านี้ เราจะลองเพิ่มน้ำตาลทรายเป็น1 กิโลกรัม และเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายในเบนซินได้ดีขึ้น ทีมงานต้องช่วยกันเขย่ารถ แล้วจะสตาร์ทได้ไหมเนี่ย เป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ น้ำตาลทราย1 กิโลกรัมเริ่มทำให้รถของเราสั่นซะแล้ว เช่นเดียวกับเวลาที่ได้ ช้ามากอย่างเห็นได้ชัดเลย
โธ่นึกว่าจะได้ซะอีกนะเนี่ย
เพียงเข้าเส้นชัยมาแมบๆเครื่องยนต์ก็ดับซะแล้วเพราะเหตุใดล่ะ น้ำตาลทราย1 กิโลกรัมถึงไม่ได้ผล เพราะน้ำตาลทรายปริมาณขนาดนั้นถือว่ามากเกินไปทำให้เครื่องยนต์เกิดการติดขัดเบนซินจึงเผาผลาญได้น้อยลง เมื่อผลึกน้ำตาลได้รับความร้อนก็จะละลายไปเกาะติดตามขอบและผนังเครื่องยนต์ส่งผลให้เครื่องยนต์หยุดทำงาน กลับมาที่รถคันที่2อีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเพิ่มปริมาณทรายให้เป็น1 กิโลกรัมแล้วใส่ลงไปผสมกับน้ำมันเบนซิน อีกสักครู่จะได้รู้กัน พวกทีมงานช่วยกันเขย่ารถ และจะยังสตาร์ทได้หรือไม่ล่ะ
แล่นต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้แปลว่าทรายไม่มีผลต่อเครื่องยนต์จริงๆนะเนี่ยไม่มีปัญหาเลยล่ะ
เหลือเชื่อค่ะไม่บอกไม่รู้เลยว่าในน้ำมันมีทรายอยู่1 กิโลกรัมเหนือความคาดหมายจริงๆจึงทำเวลาได้ดีที่สุดเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ55 วินาที แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าเติมน้ำมันดีเซลลงไป1 ลิตร มีสถิติว่าปีที่แล้วมีรถยนต์เยอรมันกว่า 5,000 คันที่เติมดีเซลแต่เป็นการเติมผิดนะคะ น่าประหลาดใจอีกแล้วค่ะเบนซิน10 ลิตรสามารถทำงานร่วมกับดีเซลได้เป็นอย่างดีสามารถทำเวลาได้เกือบเท่ากับเมื่อกี้นี่เลยคือ56 วินาทีค่ะ สรุปแล้วน้ำตาล1 กิโลกรัมเกือบทำให้รถพังแต่อีก2 อย่างยังสามารถทำให้รถวิ่งได้เร็วเหมือนกับการทดสอบครั้งแรก ถ้ายังไม่เชื่อคราวนี้เราจะเพิ่มทรายเป็น4 กิโลกรัมเลย ยังสตาร์ทได้อยู่แต่ว่ารถยังวิ่งได้เร็วเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยดูเหมือนจะเร็วกว่าเดิมด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะเนี่ย ง่ายๆค่ะตราบใดที่ยังมีเบนซินเพียงพอรถยังสามารถวิ่งได้เรื่อยๆทรายที่เราใส่เข้าไปนั้นไปกองอยู่ด้านล่างหมดจึงไม่รบกวนการทำงานของเครื่องยนต์ ถึงตาน้ำมันดีเซลบ้างคราวนี้เราเพิ่มปริมาณน้ำมันดีเซลเป็น10 ลิตร
ดูสิควันเสียออกมาเต็มเลยอ่ะเราดูก่อนแล้วกันว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะ
จะรอดไหมเนี่ย
โอ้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  โอ้ลุ้นกันหน่อย
การรวมตัวของเบนซินกับดีเซลเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของลูกสูบในเมื่อนี่ไม่ใช่เครื่องยนต์ดีเซลจึงไม่สามารถควบคุมการเผาไหม้ของน้ำมันชนิดนี้ได้ เมื่อการทำงานไม่เป็นปกติเครื่องยนต์จึงไม่สามารถขับเคลื่อนได้ อย่างไรก็ขอย้ำอย่าเลียนแบบเราเด็ดขาดเพราะรถที่เราใช้คือรถเก่าแต่สำหรับรถรุ่นใหม่สิ่งแปลกปลอมนิดเดียวก็อาจทำให้รถของคุณพังได้